ก็วันนี้นะครับก็เป็นการซ้อมมื้อแรกนะครับนอนมื้อแรกตั้งแต่มาถึงก็ นักเตะทุกคนก็ตอนนี้ก็คงจะต้องปรับสภาพนิดหน่อยเพราะอากาศค่อนข้างจะหนาวนะครับแต่สภาพทุกคนก็สมบูรณ์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีเช็คอาการใหม่พานุพงศ์คนเดียวว่าจะสมบูรณ์พร้อมที่จะลงเล่นไหมแต่ณณตอนนี้ก็ยังพอลงซ้อมได้นะครับส่วนที่เหลือที่เหลือตอนนี้ก็คือทุกคนก็สมบูรณ์ดีทุกคนพร้อมนะครับที่จะมีที่จะเริ่มแข่งขันในในวันที่สิบสองนี้ที่จะถึงนี้
ครับ ถ้าเกิดวันแข่งสภาพอากาศเป็นแบบนี้ถือว่าลำบากไหมครับ
ลำบากไหมผมคิดว่าสองวันน่าจะปรับตัวได้เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ ค่อนข้างที่จะมีลมแล้วก็มีมีมีฝน ปล่อยๆมาหน่อยนะครับแต่คิดว่า คิดว่า น่าที่จะมีปัญหาบ้างแต่ว่าไม่มากเท่าไหร่นะครับก็โดยสภาพอากาศก็คือผมว่าสภาพอากาศก็ดีที่ที่ว่านักเตะเราวิ่งไม่ค่อยหมด
หวังแค่ไหนครับกับการมาเยือนทีมอุระวะครับอาจารย์
หวังว่าจะมีแต้มกลับไป
ครับ
หวังว่าจะมีแต้มกลับออกไปจากที่นี่นะครับผมเพราะถ้า ในรอบแบ่งกลุ่มนี้ถ้าถ้านัดเยือนสำคัญมากกับการที่จะมีแต้มออกไปนะครับก็ถามว่าศักยภาพเนี่ยโดยจากที่ดูมาเนี่ย เขาก็สูงมากเพราะนั้น เราเชื่อว่าในแนวรับของเราแล้วก็ผู้เล่นของเราที่ กระเฮี้ยนกระหือรือรวมถึงมาริโอเนี่ยกลับมาได้แล้วในแมตช์นี้คิดว่าน่าจะช่วยทีมได้ได้มากมากสำหรับในนี้ที่เราหวังว่าจะมีแต้มกลับไป
นี้คุณหมอโต้งเดินทางมาด้วยเป็นไงบ้างครับ สภาพอากาศเท่าที่เห็นถือว่าโหดพอสมควรเลย
ก็ อากาศเย็นครับ ก็เช็คดูประมาณสักสิบต้นๆนะครับ แต่ว่าเรื่องเรื่องหนาวไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ แต่ปัญหาเรื่องลม
ครับ
นะครับ คราวนี้ก็ ความแตกต่างในการเตรียมพร้อมนักกีฬาก็คือว่า คงจะต้องมีการ warm up แล้วก็มีการป้องกัน ในเรื่องของกล้ามเนื้อที่ ขาดความยืดหยุ่นในอากาศเย็นอันนี้นะครับเป็นเป็นเป็นสำคัญ อันนี้อันนี้ต้องเน้นเป็นพิเศษ
ครับ เดี๋ยวต้องดูแลอะไรนักเตะเพิ่มเติมไหมครับ เพราะวันนี้เขาลงซ้อมแบบแค่เสื้อแขนยาวตัวเดียวครับ
ใช่ครับคงต้องมีระบบการการเก็บความร้อนไว้ในในร่างกายเดี๋ยวเรามีการเตรียมพร้อมนะครับ แล้วก็มีการให้ พลังงานแคลอรี่ที่เพิ่มมากกว่าปกติประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับในเกมนะครับ แล้วก็ แล้วก็ให้ให้ให้เขา พยายามยืด stretching ให้ให้ให้ดีนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นหลัก
อาการของภาณุพงศ์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้นขาที่กระตุกนะครับ ก็
ครับ
ด้านซ้ายก็มีอาการอยู่ เวลากดก็ยังเจ็บอยู่นะครับ วันนี้ก็เลย ยังยังให้แยกซ้อมอยู่นะครับ ก็หวังว่าอีกสัก เรามีเรายังมีเวลาอีกสองวัน ซึ่งตอนนี้ทีมทางทีมนักกายภาพกับกับกับทีมงาน ก็กำลังกำลังดูแลอยู่นะฮะ
ครับ ก็น่าจะถึงวันแข่งน่าจะลงเล่นได้
ครับครับแล้วก็เราก็มั่นใจนะฮะแล้วก็พยายามเต็มที่มีอุปกรณ์นำมาด้วยเยอะฮะอย่างเปิดโรงพยาบาลได้เลย
<chuckles>
โอ้ มันหนาวก็ไม่หนาวอะไรครับ แต่แบบมันมันมันมีลมแล้วก็เหมือนมีฝนปล่อยๆด้วย มันก็เลยทำให้แบบมันเย็นครับ
พอไหวไหม
ตอนนี้มันอันนี้มันข้างนอกไงแต่ถ้าไม่รู้ไม่รู้ว่าข้างในมันจะมันจะนั่นหรือเปล่าข้างในเพราะมันเป็นโดมมันน่าจะไม่ไม่หนาวเท่าข้างนอกครับน่าจะไหวอยู่ครับไหวอยู่แล้ว
มาแค่นี้ตั้งคราวคราวนี้ตั้งความหวังแค่ไหนกันครับในทีม
คือเราเล่นคือเราอยากมีแต้มกลับไปอยู่แล้วจะสามจะหนึ่งเลยอย่างเงี้ย คือถ้าไม่ได้จริงๆเลยก็แบบว่าทำให้เต็มที่อะแล้วแบบผลมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมันก็มันตามมาเองครับ
ไม่กลัวนะ
ไม่กลัวไม่กลัว
เบียดได้
เบียดได้สบาย
แต่ตอนนี้คือปัญหาคืออากาศ
อากาศอย่างเดียวครับ
พยายามปรับตัวนะมีเวลาอยู่
อีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็แข่งครับผม ไหวอยู่ครับไหวอยู่